เจริญพรพุทธศาสนิกชน สมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องละสิ่งชั่วในใจตน มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ละสิ่งชั่วในใจตน คนเราไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีโชคมีเกียรติมีทรัพย์กันได้ โดยไม่เคยทำอะไรดีๆมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้มาโดยการลงมือทำความดีด้วยกันทั้งนั้น ความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องลงมือทำเอง คนที่มีโอกาสได้ทำความดีแต่ไม่ทำก็ถือว่าเขาเหล่านั้นได้เพิกเฉยและสละสิทธิ์ในรางวัลที่ควรจะได้รับ คนบาง จำพวกได้รับความเมตตาปราณี แต่ก็ยังอยู่ห่างไกลจากการทำความดี เพราะไม่เห็นคุณค่าและโอกาสที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้ เขาเหล่านั้นได้เมินหน้าหนีสิ่งดีๆ ที่มีผู้มีเมตตาจิตได้มอบให้ ขนาดที่ป้อนให้ถึงปากก็ยังคายทิ้งอย่างไม่แยแส ช่างเป็นผู้น่าสงสารเสียนี่กระไร ขอให้ลงมือสร้างสมสิ่งที่ดีๆ และละสิ่งชั่วในใจตน เพื่อว่าสักวันเราจะได้พบผ่านประสบกับความโชคดี ที่มาพร้อมกับโลกุตระสุข พบหนทางแห่งความพ้นทุกข์จากกองทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างและพติปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ดังมโนปณิธานของท่านเทิน ขอเจริญพร